สวัสดีครับผมอาจารย์ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในหุบหน่อยหนึ่งมัน นกเอามาส่งแล้วครับ เพื่อนเอามาส่งแล้ว ต่อได้เจ็ดตัว เอามาส่งแล้วก็มื้อนี้เอามาได้ 2 มื้อ 3 มื้อครับ มื้อนี้ก็สิขึ้น เอามาขึ้นลองเบิ่งครับ เปลี่ยนแปลงบ่ บอกหมู่ว่าต่อได้หกตัวเจ็ดตัวพะนะว่า ต่อได้ ปะโถ หลายตัวแล้ว เอาไปแต่ก่อนปีใหม่ครับ เพิ่งเอามาครับผมอาจารย์ เจ้าดั้งเดิมคือเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นใส่ต้นม่วงนะครับเนาะ มันสิจังได๋ โอ้ ใส่ต้นม่วงหมดเลยครับผม แต่คือบ่ได้ยินเสียงขันนกป่าขัน คือมิดซีรีส์ เจ้าดั้งเดิมตัวเดิมครับผม <laughs> นกต้นฉบับผมล่ะ เล่นดีครับนกตัวนี้ ยอมรับเลย เนี่ย ผมว่าเดี๋ยวใส่ค้อนนี่ บ่สูงบ่ต่ำ ใส่ต่ำๆ นี่ล่ะ ง่าม่วง ง่าม่วงเขาเจ้านะครับเนาะ เจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุนี่ เจ้าของบ่เห็นก็สิขอใส่นะครับผม ครับ ดั้งเดิมครับ นกต้นฉบับผม ลงว่าสิจังได๋ สิจาดถึงบ่จาด โอ้ ขามันด้วยถวย เอา เดี๋ยวเอานกขึ้นจะเข้าหน่อยอาจารย์เนาะ ครับ เอามาคืนแล้วครับผม ใส่ง่าม่วงเรียบร้อยแล้วครับผม เอา มึงว่าจังได๋ สิจาดถึงบ่จาดเท่าละ เอาไปลูก เอา เนี่ย แน่นอนเลยครับผม เอา มึงว่าจังได๋ จาดแล้วครับ จาดแล้ว บ่ต้องห่วงครับนกตัวนี้ สุดยอดเลยอาจารย์ เพื่อนเอาไปต่อได้เจ็ดตัว <laughs> โอ้ ถือว่าคักเติบอยู่ดอก ได้หกเจ็ดตัว มึงนกป่านี่มาบ่ คนก็หลายแท้เนี่ย โรงงานเนี่ย มานั่งใต้กอไผ่นะครับเนาะ ใต้กอไผ่นี่ รอมึงจังได๋ ที่เขาว่าเขาเท่านั้น เสียงขัน รอมาครับเนาะ เสียงขัน เสียงขันครับพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว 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 เออ เข้าเร็วจ้ะ ก็บ่เห็น ที่บ้านนะ บินเข้าไปเข้าเลยทีเดียวนี่ โอ้ย ต่อมาเห็นไหมครับ อุ้ย เข้าแล้วติดแล้ว แม่งมาไวแท้ แม่ง ได้แล้วครับผม ได้แล้ว ป๊าด ว่า 3 นาที 4 นาทีนี่ไหมฮะ ได้เร็วครับผม นั่งพอๆ เข้าไป เรียบร้อยเลย แม่ง เร็วเถอะวะ นั่งคราวเดียวเลยครับหัน บินเข้ามาเจิดเข้ามาทางไหนวะนี่ ผมนั่งใต้ฮ่มไผ่อยู่ ผมนั่งใต้ฮ่มไผ่ครับ เข้ามาเลย ตับเดียวได้ยินเสียงตับโลด ผมนั่งลี้อยู่ฮ่มไผ่ไหม เนี่ย หม่องผมนั่งฮ่มไผ่รถจอดครับผม แป๊บเดียวอาจารย์ มาทางไหนวะนี่ โอ้ เดี๋ยวจะนกลงมือครับเนาะ ขันจัด 2-3 บาทกู้ แม่งหัวหอยเลย มึงจะจื้อบาด แน่นอน แน่นอน โอ้ มือหนึ่งจากถือโทรศัพท์เนาะ หัวหอยตกต้นพี่น้องเอ๋ย ครับ เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว โอ้ย พอ 3 นาทีเดียวนี่ไหม เนี่ยครับ เนี่ย เจ้าดังเดิมผม มาทางไหนวะ คือเร็ว <laughs> ตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย พอข้าวครับ เจิดมาทางไหนวะนี่ ขันขึ้น ผมบ่เห็น ผมคานั่งอยู่กับไผ่เสร็จแล้ว ได้แล้วแต้มหนึ่ง โอ้ เร็วๆ ครับอาจารย์ เอาสักนก จักนาทีวู้นี่ ตัวใหญ่ครับ อวดปวดเลย นี่แหละครับ คันได้ขันขึ้น เอาเลยสิ เอาเร็วแท้นกตัวนี้ เอาลูก เอา เจิดมาทางไหนบ่นี่ อุกอุกเลย จะเจอบาดนี่ 3 นาที 4 นาทีเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ดั้งเดิมผมคันได้ขันขึ้น จัดการเลยพี่น้อง โอ้ แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง มาลูกอะ มา เนี่ย เนี่ย คู่บ่เข้าเลยครับ เฉลย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาเริ่มมาลาเลย นี่แหละครับผม คันได บักใหญ่เลย มึงจะจื้อบาดนี่ โอ้ ขนแตก โอ้ ดิ้นแฮงแท้ ถืกป่องขาด มีใครตัวบ่พะเนียด บ่ออกไป หนูกัดพะเนียด แม่ง หนูกัดพะเนียด พะเนียด จื้อเลย ใครตัวพี่น้องเลยบ่ ป่องขาด <laughs> เอา ลุก ลุกซะ พอ พอแล้ว แต้มหนึ่งอาจารย์ แป๊บหนึ่ง <laughs> เอา เดี๋ยวผมจะปลดนกกับเขาเนาะ ขนเต็มเลย รอแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวปลดนกออกกัน มือถือโทรศัพท์นะครับเนาะ เข้าท่าแล้วมื้อนี้ ปลดออกเรียบร้อยแล้วครับผม เอาลง เอาลง เอา แต้มหนึ่งครับอาจารย์ นกใหม่ห้าว ว่ามึงอย่าห้าว เอา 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 เอาเข้าไป เอา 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 ได้แต้มหนึ่งครับผม นกใหม่ครับ นกใหม่กำลังห้าว <laughs> แต้มหนึ่ง อย่างงามเลยครับผม เอา ส่ำนี้ก็นั่นแหละอาจารย์ จะจื้อบาด เจ้าดั้งเดิมครับ หลังจากเพื่อนยืมไป ไอ้ก่อนปีใหม่ เขาต่อได้เจ็ดตัว มื้อนี้เอามาส่ง บาดนี้มื้อนี้ถือวันอาทิตย์ผมเลยออกมา ครับ ใกล้เที่ยงแล้วบุญตอนนี้เวลา มันซักเสื้อผ้าอยู่เสร็จแล้วมื้อเช้านี่ ออกมาแป๊บนึงครับ ได้แต้มหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับอาจารย์ หมานครับมื้อนี้ หมานแล้ว แต่เช้าเลย อ้าว ประมาณนี้แหละอาจารย์ นก บ่ได้นั่นครับ บ่ใครได้ อาจารย์ สุดยอดเลยครับผม เอามาเลยอาจารย์